สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครที่มีความกล้าหาญและความเชี่ยวชาญในการรบในยุคสามก๊ก เขาคือ ฮองตง ฮองตงเกิดในปีพุทธศักราช หกร้อยหกสิบเอ็ด คศหนึ่งร้อยสิบแปด เขาเป็นนักรบที่มีชื่อเสียงในยุคสามก๊ก และมีความสามารถในการใช้ธนูที่ยอดเยี่ยม ฮองตงเป็นที่รู้จักในฐานะนักรบที่กล้าหาญและมีความจงรักภักดีต่อเจ้านาย หนึ่งในเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจจากฮองตงคือ การรบที่ฉางซา ฮองตงในวัยชรา ยังสามารถต่อสู้และเอาชนะศัตรูที่มีอายุน้อยกว่า และมีความแข็งแกร่งมากกว่าได้ ด้วยความกล้าหาญและความเชี่ยวชาญในการใช้ธนู ฮองตงเป็นตัวอย่างที่ดีของการไม่ยอมแพ้ต่ออายุ หรืออุปสรรคทางกายภาพ ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของเขาสอนให้เราเห็นว่า หากเรามีความเชี่ยวชาญและความมุ่งมั่น เราสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้ ดังนั้น เราสามารถนำข้อคิดและแรงบันดาลใจจากฮองตงมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าจะเป็นในการทำงานหรือการเผชิญกับปัญหาต่างๆ หากเรามีความมุ่งมั่นและความเชี่ยวชาญ เราก็สามารถเอาชนะทุกความท้าทายได้เช่นกัน ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง แรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต เพื่อรับชมเรื่องราวแรงบันดาลใจจากตัวละครอื่นๆในสามก๊กกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ